เฮ้ยพ่อหนุ่มก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยล่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลย โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีที่พี่น้องชาวไทยก็ทุกท่านกันนั่นเองนะ วันนี้พวกผมแม็กกี้บอยนั่นเอง วันนี้เนี่ยผมจะมาแจกโค้ด All Star Tower Defense หลังจากที่ปิดตัวไปประมาณเกือบครึ่งวันมั้ง <laughs> โอเค ซึ่งโค้ดนี้ก็จะเป็นอันนี้เลยนั่นเอง ก็คือโค้ดนี้เลย ซึ่งเรานั้นก็จะได้ใส่โค้ดนี้แล้วเราก็จะได้ 240 Stardust ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็น 240 ทั้งที่มันควรจะเป็น 250 เลย จะได้สุ่มได้หลาย ๆ รอบ ไม่รู้เพราะอะไร แล้วเราก็จะได้ประมาณ 3,000 เพชร ใช่ แล้วก็จะได้ประมาณ 1,000 เหรียญ ใช่แล้วฮะ แล้วก็จะมีพวกของ Special Banner อันใหม่นั่นเอง ก็จะเป็นของดัตกับตัวอะไรไม่รู้นะ อันนี้เมเรื่องอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้เมอะไรไม่รู้ เนี่ย เมอะไรไม่รู้เนี่ย บอกหน่อยได้ไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆ แล้วก็จะมีเดียโบโลไว้อันนี้ด้วย ไว้นี่ทำตึงๆ ตัวมันก็ตึงอยู่แหละ ลืมบอกไปนะ โค้ดนี้ก็ต้องใช้เลเวลประมาณ 50 ขึ้นนั่นเองนะ ถึงจะใส่โค้ดนี้ได้ แล้วก็จะมี footage นะที่ผมสุ่มได้เมโลดัสนั่นเอง ก็จะเป็น footage อันนี้เลยโอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ก็ด้วยเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดนี้ด้วยนะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละบาย สวัสดีครับ